อยู่ที่นู่น
ทำไม
กระบี่
กระบี่
ไปกระบี่ค่ะ
ไปเลยที่
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะเจ้าหน้าที่เขาต้องไปช่วยเหลือค่ะเป็นวินาทีชีวิตของชาวประมง2คนออกไปหาปลากันแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคลื่นลมมันแรง คลื่นในทะเลก็สูงประมาณ 1-2 เมตรนะแต่ว่าเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปก็นี่ต้องลอยคออยู่แบบนี้แกลลอนน้ำมันอะไรนี่โยนไปได้โยนไปก่อนค่ะสุดท้ายช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะก็เจ้าหน้าที่เขาก็ให้การช่วยเหลือขึ้นมานะคะเขาบอกว่าคนที่ตกน้ำไปเนี่ยเป็นญาติกันชื่อคุณ มัดสันนะคะกับคุณพีรพัฒน์พาเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่ากำลังเดินทางไปทำภารกิจที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีปรากฏว่าพอไปเจออุบัติเหตุเรือหางยาวถูกคลื่นซัด เนี่ยชาวประมงตกทะเลไปก็เลยให้การช่วยเหลือ
พูด ถึงเกาะลันตาพ่อมีประสบการณ์
ยังไงคะ
เดี๋ยวนี้เขามีสะพานข้ามละ เขาจะมีสะพานข้ามละ เกาะลันตาเมื่อก่อนมันต้องเป็น
ค่ะ นั่งเรือ
เรือพ่อเคยไปเล่นคอนเสิร์ต
ค่ะ
และพี่แยมเนี่ยเป็นคนทำคิวร้องเพลง
ค่ะ
ไปงานแต่งงาน
โอ้โหต้องเป็นเพลงซึ้งๆแน่เลยตั้งใจฟังนะคุณผู้ชมเพลงแรกมาเลย
เพลงแรก ไอเราก็แบบว่าโอ้ดนตรีขึ้นแล้วเพลงแรกเลย แสนสาวต่อเช้า
ต่อเช้าแฟนเราแต่งงาน
แฟนเราแต่งงาน ร้องไปแล้วหันหน้าแบบไม่หันหน้าหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะยืนร้องอยู่อย่างเงี้ย คือดนตรีมันขึ้นแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วไงเพราะพ่อนั่งอยู่ในรถ
แยมดูงานหรือเปล่าลูก
คุณแยวิกา
แยมไม่กล้าดูงานหรือเปล่าลูก เพลงเมื่อกี้คือคนอกหักนะคุณผู้ชม
สาว
แสนเศร้าต่อเช้าแฟนเราแต่งงานคือแฟนเราจะแต่งงานอยู่แล้วแต่นี่เขาต้องมาร้องเพลงในงานแต่งงาน
ขอเชิญแม่ของมโนราป๊อปขึ้นร้องเพลงอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตั้งใจมาผ่าน ให้งานพังคนทุกคนเงียบหมดลานมามองหน้า นี่เขาเรียกว่า
อย่าบอกนะว่าใช้แยมไปเลือกเพลงเหมือนกัน อย่าบอกนะว่าใช้แยมไปเลือกเพลงเหมือนกัน
ค่า